สวัสดีครับท่านผู้ชมท่านผู้ฟังทุกท่านครับ พบกันเช่นเคยเช่นเดิมนะครับผ่านรายการคุยสาระทางช่อง YouTube HR Channel และผ่านรายการคนทำงาน HR กับสิทธิประกันสังคม สำนักงานประกันสังคมเตรียมเปิดสินเชื่อ เพิ่มให้กับผู้ประกันตนกู้ ธนาคารธอส.เตรียมเปิดให้กับผู้ประกันตนมาตรา 33 ได้ขอรหัสสินเชื่อบ้านสำนักงานประกันสังคมอีกครั้ง เพื่อขอรับรหัสเข้าร่วมโครงการ สินเชื่อเพื่อที่อยู่อาศัย เพื่อผู้ประกันตน ในระหว่างวันที่ 8 ถึง 31 พฤษภาคม ปีพ.ศ. 2566 ที่ใกล้จะถึงนี้อีกครั้ง ทางด้านนายกฤษ เสสเวชกรรมการธนาคารและรักษาการกรรมการผู้จัดการธนาคารอาคารสงเคราะห์หรือธอส.กล่าวว่า ความคืบหน้าโครงการสินเชื่อเพื่อที่อยู่อาศัยเพื่อผู้ประกันตน สำหรับผู้ประกันตนในระบบประกันสังคมมาตรา 33 ให้ได้รับสิทธิ์สินเชื่ออัตราดอกเบี้ยต่ำคงที่ 5 ปีแรกเท่ากับ 1.99% ต่อปี โดยข้อมูลณวันที่ 16 เมษายน ปีพ.ศ. 2566 ที่ผ่านมา มีลูกค้ายื่นขอสินเชื่อแล้วจำนวน 17,361 ล้านบาท ได้รับการอนุมัติแล้วคิดเป็นวงเงินสินเชื่อ เท่ากับ 16,711 ล้านบาท ซึ่งจากความสนใจ ที่มีเป็นจำนวนมากของผู้ประกันตน ล่าสุด ทางธนาคารธอส.จึงเตรียมเปิดให้กับผู้ประกันตนมาตรา 33 ขอรับรหัสเข้าร่วมโครงการสินเชื่อเพื่อที่อยู่อาศัยเพื่อผู้ประกันตนเพิ่มเติม ผ่านแอปพลิเคชัน GHB O หรือ GHB O GEN ในระหว่างวันที่ 8 พฤษภาคม ปีพ.ศ. 2566 เวลา 9 โมงเช้าไปจนถึงวันที่ 31 พฤษภาคม ปีพ.ศ. 2566 เวลาไม่เกิน 16.00 น.หรือไม่เกินบ่าย 4 โมง อีกครั้ง โดยผู้ประกันตน ที่รับรหัสเป็นที่เรียบร้อยแล้ว สามารถนำรหัสดังกล่าว พร้อมหนังสือรับรองสถานะความเป็นผู้ประกันตนมาตรา 33 เอกสารส่วนตัว เอกสารแสดงรายได้และเอกสารแสดงกรรมสิทธิ์ในหลัก ประกัน มายื่นกู้กับธนาคารธอส.ได้ที่สาขาทั่วประเทศ ทั้งนี้ผู้ขอรับรหัส จะได้รับการแจ้งกำหนดการ วันที่ให้มาติดต่อ ยื่นกู้ผ่านช่องทาง Line GHB Buddy หรือตรวจสอบลำดับการยื่นกู้ได้ที่ www.ghbank.co.th ทุกวันที่ 10 วันที่ 20 วันที่ 30 ของเดือน และทำนิติกรรมภายในวันที่ 31 มกราคม ปีพ.ศ. 2567 เป็นต้นไป หวังว่าคลิปนี้น่าจะเป็นข่าวดีนะครับสำหรับผู้ประกันตน หากท่านชื่นชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดส่งต่อได้เลย ขอบพระคุณครับสำหรับการติดตามรับชม อย่าลืมกดติดตามช่อง YouTube HR Channel ช่อง YouTube คนทำงาน HR กับสิทธิประกันสังคมด้วยนะครับ ขอบพระคุณครับ สวัสดีครับ